นะครับที่
ลงตอนวางศิลาฤกษ์ เดี๋ยวผมจะบอกหลวงพ่อนะ
ลาเลิกนี่จะเป็นแผ่นดวงนี้ นี้แสงจากพระเจ้า ยอดพระมงคลยอดพระพุทธเจ้า อนุบาลของผม พยายามในที่ที่เรา กำลังรับเพิ่ม เราสร้างพักร่วม นะครับเอาแค่นั้นพอ ต่อแค่ยามดีวันนี้ พ่อบ้านพ่อเมืองลองพุทธพ่อร้อง ครับ ไม่ช่วยนะขอให้ลบให้มั่นคงอยู่สองร้อยปีพันปีตลอดไปนะครับเป็นเสา สร้างบารมีอภิมงคลในปีนี้หรือตลอดไปนะครับก็อธิษฐานที่ที่ปีนี้ตรงเวลาเราไหว้ศาลพ่อแม่ครั้งสุดท้ายและไม้ที่เก้า ธนาคมจงวีระ รองผู้ว่าการจังหวัดลพบุรีท่าน ธนาคมนะธนาคมจงวีระนะครับ ธนาคมจงวีระนะครับต่อไม้พยุงไม้พยุง ต่อจากไม้พยุงก็เป็นอิฐนะครับต่อมากมายไก่กองเต็ม เต็มบ้านเต็มสำนักงานธุรกิจการค้าของพวกเราทุกคนนะ
ได้แล้วเนี่ย
เงินทองได้
บ้านบ้าน
แล้วก็ แผ่น ยัน
วิธีเฉย มีหลักหลักเอาไว้ไหว้
ขอ ประกอบดอกไม้ประกอบพวงมาลัยด้วยเป็นไปไปก็ต่อนะ ว่าไป จากแผ่น ศิลาฤกษ์วาง ที่ คุ้มครองป้องกัน ยันนก คุ้มครองโดยทั่ว และยัน พระเจ้าก็จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กงเต็งสืบต่อไปนะครับ แผ่นเดียวจะแผ่นเดียวอันนี้อันนี้ไปก่อน อันนี้เอาไว้ข้างบน เอาแผ่นเดียวก่อน อันนี้เราสร้างนะครับเป็นต้นที่เสาเลย ศิลาฤกษ์ ดวง ของเสาปีคน เป็นตัว สัพพโนละเก้าสี นะครับ บริการคุณโทษจากสำนักงาน มูลนิธิประธานสาธุ พร้อมแล้วพระพระพุทธเจ้าเจริญชัยมงคลคาถา มีเป่าสังคีเคราะห์และ หลวงพ่อโตน้ำเราพุทธบริษัท
ฮัลโหลครับ
อันศักดิ์สิทธิ์ยังเสาที่ เสาที่กงเต็งอันศักดิ์สิทธิ์นะ สาธุสาธุคือเสามังกร ชุ่มฉ่ำชื่นใจ ชุ่มฉ่ำชื่นใจทุกคนได้รับพลังบารมี
หลังจากนั้นนะครับจะมีการดำเนินการก่อสร้างกว่าจะแล้วเสร็จนะครับเพิ่มความสวยงามเป็นสิริมงคลนะครับถึงหกเดือนเต็ม ถ้าคุณผู้ชมชมกันอยู่ณโอกาสนี้ ก็สามารถร่วมบุญนะครับครั้งยิ่งใหญ่เพื่อความสว่างไสวในชีวิตนะครับรุ่งโรจน์การงานการค้าการขายร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง กับเสาทีกงเต็งเสาฟ้าดินเสามังกรตรงนี้ หกเดือนนะครับช่วงนี้ร่วมกันนะครับมาทำบุญกันได้ตลอดเวลานะที่ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ศาลลูกศรจังหวัดลพบุรีได้ตลอดเวลานะครับ
โชคดี เข้าได้ทุกโรงพยาบาล ไม่ต้องสำรองจ่าย
เข้ารักษาโดยไม่ถามสิทธิ์ค่ะ
ใกล้ที่ไหน ไปที่นั่น
รัฐบาลต้องการให้คนไทย ได้รับการรักษาพยาบาลที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียมกันค่ะ
บริษัท อี แอนด์ อี Inter Service จำกัด บริการสายงานด้านวิศวกรรม ติดตั้ง ซ่อมบำรุงระบบไฟฟ้า เครื่องจักร เครื่องปรับอากาศ งานเชื่อม งานก่อสร้างทุกประเภท และงานผลิตชิ้นส่วน วัสดุทดแทนธรรมชาติทุกชนิด บริษัท อี แอนด์ อี Inter Service จำกัด ได้รับรองมาตรฐาน ฝีมือแรงงานแห่งชาติ จากกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน เชื่อมั่นในบริการ ตั้งอยู่เลขที่ สี่สิบสี่ หมู่ สิบสาม ตำบลช่องสาริกา อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด หก แปด อี แอนด์ อี Inter Service คุณภาพได้มาตรฐาน บริการประทับใจ แห่งเดียวในจังหวัดลพบุรี สุดยอดแท่นพิมพ์ไฮเดนเบิร์กสี่สี ที่โรงพิมพ์ลพบุรีดีไซน์ ศูนย์รวมงานพิมพ์ครบวงจร ออกแบบรับพิมพ์งานสี่สีทุกชนิด วารสาร หนังสือ โปสเตอร์ โบชัว สิ่งพิมพ์สำนักงาน ปฏิทินแขวน ตั้งโต๊ะ สติ๊กเกอร์ ฉลากสินค้า บิลเงินสด ป้าย inkjet ทุกขนาด ทั้ง indoor และ outdoor ไปที่โรงพิมพ์ลพบุรีดีไซน์ อยู่วงเวียนสระแก้ว แยกธนาคารกสิกร สองร้อย เมตร ยูเทิร์นที่สองขวามือถนนนเรศวรตำบลทะเลชุบศรอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีโทร ศูนย์ สาม หก หก หนึ่ง สาม เจ็ด สาม ศูนย์ หรือ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สี่ หนึ่ง เจ็ด แปด สาม ศูนย์
เทคโนโลยีละโวลพบุรี สถาบันการศึกษาสายอาชีพที่มุ่งมั่นพัฒนาการศึกษาให้ก้าวไกล แห่งแรกแห่งเดียวในจังหวัดลพบุรี ที่ได้รับรองมาตรฐานคุณภาพการศึกษาในระดับอาชีวศึกษา จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษา เอกชน เทคโนโลยีละโวลพบุรี โรงเรียนรางวัลพระราชทาน เปิดรับสมัครผู้ที่จบม สาม หรือเทียบเท่าเรียนปวช รับผู้ที่จบม หก หรือเทียบเท่าเรียนปวส และรับผู้ที่จบปวช เรียนปวส ช่างยนต์ ช่างไฟฟ้ากำลัง การบัญชี การตลาด คอมพิวเตอร์ธุรกิจ เพื่อชีวิตที่เป็นแก่นสาร ด้วยมาตรฐานการศึกษา เทคโนโลยีละโวลพบุรี เทคโนโลยีละโวลพบุรี
และนี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับผ่านรายการลพบุรีโซนถ้าคุณผู้ชมมีอะไรดีๆแบบนี้ที่จะให้เราเป็นส่วนหนึ่งของการประชาสัมพันธ์โฆษณายินดีรับใช้นะครับนี่คือภาพบรรยากาศแห่งความยิ่งใหญ่และความเป็นสิริมงคลของคนลพบุรีที่จะสว่างไสวรุ่งโรจน์ทั้งการค้าการขายนะครับตลอดจนนะสุขภาพที่แข็งแรง อยากเห็นพี่น้องคนลพบุรีนั้นมีแต่ความสุขนะครับสันติสุข ไปร่วมกันนะครับทำบุญนะครับแล้วก็ร่วมกันสร้างเสาทีกงเต็งตรงนี้จะมีการดำเนินการก่อสร้างถึงหกเดือนนะฮะช่วงนี้ก็สามารถที่จะไปร่วมกันก่อสร้างได้ เป็นเสาฟ้าดินครับที่จะสว่างไสวทั่วทั้งลพบุรีนะครับก็เชิญไปที่ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ศาลลูกศรจังหวัดลพบุรีได้ตลอดเวลานะครับได้ชมกันแล้วก็คงจะเป็นภาพแห่งความอิ่มเอมใจนะเป็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญของคนลพบุรีนะครับที่เรามีเสาฟ้าดินเสาทีกงเต็ง ของพี่น้องชาวลพบุรีจากใจครับหมดเวลาแล้วครับผมสิงหลเหล็กเข็มและทีมงานบริษัท ดี เจ Advertising and Product จำกัดช่วงนี้มีความสุขมากๆลาไปก่อนสวัสดีครับ